สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังพระเครื่องของประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา ของดีราคาถูกพุทธคุณสูงมาอีกแล้วนะครับ สำหรับพระปรกใบมะขามนะครับ จะเรียกพระไม่ได้ดิเรียกปรกใบมะขามท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับสำหรับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ หลายท่านเนี่ยค่อนข้างสับสนว่าเอ๊ะวิธีดูรุ่นแรกรุ่น2รุ่น3ดูยังไง จริงๆเดี๋ยวนี้เขายังเรียกรุ่นแรกรุ่น2รุ่น3หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่ามียุคหนึ่งอะเรียกรุ่น1รุ่น2รุ่น3แต่ก็พอ มีประวัติทราบกันมากขึ้นก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ยออกในรุ่นเดียวกันนะครับก็เลยเขาก็เลยจะเรียกรุ่นแรกเหมือนกันหมดแต่เป็นบล็อกไหนแค่นั้นเองนะครับ ก็ แต่พอดีผมเตรียมของไม่ทันนะครับจริงๆก็มีของอยู่แต่ว่าเตรียมไม่ทันจริงๆ สำหรับวันนี้องค์เล็กมาก หยิบยากมาก สำหรับพระปกใบมะขามนะครับของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับเป็นเหรียญรุ่นที่ผมชอบมากเลยนะเพราะว่านี่ครับคือขึ้นชื่อว่าปกใบมะขามก็จะองค์เล็กอย่างนี้ อันนี้ผิวไฟสวยด้วยนะครับ สำหรับปกใบมะขามรุ่นแรกนะครับด้านหลังนะครับเป็นอย่างนี้ นะครับ สำหรับพระปกใบมะขามรุ่นแรกเนี่ยอันเนี้ยสร้างปี 33 นะครับแต่ว่ามาเข้าพิธีปี 36 ซึ่งตอนแรกเนี่ยจะเป็น ด้านหลังเป็นยันนูนอย่างนี้ครับ นี่ครับจะเห็นว่าเป็นยันนูนนะ นี่นะครับ เห็นครับยันจะนูนสูงขึ้นนะครับ แต่ที่หลายท่านก็อาจจะ งงอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรุ่น2นะครับ สายมือดีกว่านะ อันนี้รุ่นแรกนะครับอันนี้รุ่น2นะครับ วางดีกว่า โอเค ต้องขออภัยนะครับผม <laughs> หยิบระวังหน่อยเพราะว่า พอดีเป็นเหรียญที่ผิวไฟค่อนข้างสวยนะครับทั้งคู่นะครับ ซ้ายมือเนี่ยนะครับอันเนี้ยเขาเรียกสมัยก่อนเรียกรุ่น1สมัยอันเนี้ยทางขวามือเนี่ยสมัยก่อนเรียกรุ่น2นะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็เรียกรุ่น1ทั้งคู่นะครับแต่เป็น ทางด้านซ้ายมือเนี่ยที่เรียกรุ่น1เนี่ยก็ จะข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นยันนูนเห็นไหมครับ และด้าน หลังของเหรียญ ที่แต่ก่อนเรียกรุ่นที่2นะครับแต่สมัยนี้เรียกรุ่น1อักษรจมปั๊มหนานะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับตัวอักษรจะจมลงไปให้ดูนะ เห็นไหมครับตัวอักษรนี้จะจมลงไป นะครับไม่เหมือนกับรุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่งนี่เห็นไหมตัวอักษรจะนูนนะครับ ถ้าใครไปเจอแล้วก็ สับสนก็ขอดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังถ้าตัวอักษรจมนะครับแล้วก็ จริงๆท่านจะมีสร้างต่อมาอีกรุ่น2รุ่นนะครับซึ่ง ด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันด้านหน้าจะคล้ายๆกันนะครับแต่ด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับด้านหลัง รุ่นแรกที่เป็นยันจมนะครับก็จะเป็นอักขระยันประจำตัวของท่านนะครับยันครูของท่านแล้วก็ จะมีชื่อวัดนะครับวัดจุฬามณีนะครับสมุทรสงคราม นะครับ จะมีอย่างนี้อยู่นะครับแล้วก็ เนี่ยครับขอบจะหนาเห็นไหมครับ ขอบจะหนาตับเลย เดี๋ยวก่อนไม่โฟกัส พระองค์เล็กมากครับโฟกัสยากหน่อยนี่ ขอบจะหนาอย่างนี้เลยครับ ซึ่ง ที่เขาเรียกกันรุ่น3ในยุคหนึ่งนะครับแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ย ก็ยังเรียกรุ่นแรกอยู่นะครับ ก็จะเป็นบล็อกบางกว่านี้เพราะว่าท่านบอกว่า เหมือนกับเปลืองเนื้อโลหะนะครับก็เลยจะปั๊มให้บางลงนะครับ ก็จะเป็นแต่ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยบล็อกเดียวกันเลยนะเพียงแต่ว่าบางลงหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น3แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เรียก รุ่นแรก อักษรจม ปั๊มบางนะครับ หรือขอบบางอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะเรียกกัน ก็ งงไหมครับ ผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอย่างของ อักษรจมบล็อกบางมานะครับแต่ว่า เดี๋ยววันหลังถ้าผมมีโอกาสผมได้หยิบออกมาจากลังผมเนี่ยผมจะเอามาให้โชว์ให้ดูทั้ง3เหรียญเลยนะครับ ก็ แต่เนี่ยขออนุญาตโชว์2องค์ไปก่อนพอดีเพิ่งได้มาใหม่2องค์แล้วก็เลยเอามาลงเลย ก็ จะมีพูดง่ายคือรุ่นแรกอาจจะมี อักษรจมโทษทีครับอักษร นูนซึ่งแพงสุดนะครับอักษรนูนสร้างปี33นะครับแล้วก็ในบล็อกต่อมาก็จะเป็น อักษรจม หลังมีชื่อวัดนะครับบล็อกหนาแล้วก็ อันสุดท้ายเลยก็คืออักษรจม มีชื่อวัดบล็อกบางนะครับ โอเคงั้นผมขออนุญาตเก็บบล็อกหนาไปก่อนนะ แต่จริงๆปลุกเสกพิธีเดียวกันนะครับ สำหรับ2บล็อกนี้นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้เนี่ยทำไมผมถึงหยิบมา รีวิวให้ทุกคนชมนะครับเพราะว่าจริงๆครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณ เก่งๆในไทยมีอยู่ไม่กี่องค์นะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีน่าจะเป็นองค์ต้นๆนะครับที่เราจะนึกถึงชื่อท่านกันนะครับ หยิบยากมาก <laughs> ครับ แต่ว่า ก็มีครูบาทางเหนือนะครับชื่อครูบาจันทร์นะครับท่านชื่อครูบาจันทร์ ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ เก่งในการปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้ไม่นับถึง ต้องนึกถึงว่าในยุคสมัยเก่าๆนะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมูลค่าสูงมากนะแต่ละที่นะครับไม่ว่าจะเป็น วัดสุทัศน์นะครับ พระครูสอนวัดมักกะสันนะครับ แต่ละองค์ก็หลักแบบ หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนั้นนะครับบางองค์สวยๆหลักแสนก็ยังมีนะครับดังนั้นเนี่ย เราจะหา องค์ที่บูชาแทนนะครับก็ผมก็แนะนำ หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับกับ ครูบาจันทร์นะครับซึ่งปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณได้ เข้มขลังไม่แพ้กันนะครับแต่อันนี้เนี่ยที่ผมชอบมากเพราะว่าเป็นเหรียญเล็กมากเนี่ยเดี๋ยวผมเทียบกับขนาดเหรียญบาทนะ เนี่ย เทียบกับเหรียญบาทเนี่ยเล็กกว่าเหรียญบาทอย่างเงี้ย นะครับซึ่ง ห้อยง่ายนะครับแล้วก็ ให้เด็กหรือผู้หญิงห้อยประสบการณ์ก็ดีมากนะครับเรื่องแบบคุ้มครองป้องกันและที่สำคัญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนอกจากเป็นราชาแห่งภูตผีปีศาจวิญญาณ ต่างๆที่เรารู้กันแล้วนะครับในเรื่องการป้องกันมนต์ดำคุณไสย ผีวิญญาณต่างๆที่มาทำร้ายที่ไม่ดีนะครับป้องกันให้ออกไปแล้วเนี่ยเพราะว่าพวกนี้จะเกรงกลัวเพราะว่าท่านคือราชาแห่งภูตผีนะครับแล้วก็ ยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่ท่านดำรงตำแหน่งก็คือธนบดีครับก็คือเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่ บูชาห้อยคุ้มครององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจึงได้ เขาเรียกอะไรครับได้อิทธิฤทธิ์ถึง2ด้านนะครับทั้งด้านป้องกัน ภูตผีวิญญาณมนต์ดำคุณไสยและ ในด้านโภคทรัพย์ทรัพย์สมบัตินะครับดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเหรียญที่ นิยมมากๆอีกเหรียญหนึ่งนะครับทีนี้มาดูบล็อกกัน นี่ครับถึงเหรียญจะเล็กแค่ไหนนะครับแต่แกะบล็อกได้สวยมากจึงเป็นเหรียญที่ผมชอบมากนะครับตรงนี้ผิวไฟนี่จ้าบจริงๆ <laughs> ใช้คำได้เชยมากนะครับเพราะว่า ยุคผมยังใช้คำว่าจ้าบกันนะครับแต่ว่า เอาเป็นแบบ สวยจริงๆงดงามจริงๆแล้วกันครับนี่ นะครับ บล็อกนี่แกะคมหมดเลยนะครับ ตัว เครื่องทรงผ้าต่างๆนี่มีรายละเอียดเป็นลายตารางคมชัดนะครับยักษ์มีเขี้ยวนี่ แกะทุกอย่างเนี่ยสวยงามจริงนะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นยันครูของท่านนะครับ เหมือนเดิมครับวิธีการดูก็จะมี ถ้าเป็นเหรียญก็จะเป็นการวิ่งของกระแสโลหะที่ถูกปั๊มลงไปนะครับผิวไฟที่เกิดขึ้นนะครับ องค์นี้ผิวไฟองค์นี้ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะครับ คือดำไปแค่นิดเดียวอะดำไปแค่ เนี่ยผิวไฟหายไปแค่ส่วนเนี้ย นิดเดียวนะครับ โอ้ย ด้านหลังก็หายไปนิดเดียวเห็นไหมครับ แต่ว่าองค์ที่ผิวไฟหายไปเกือบหมดเลยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ย ใคร เช่าแล้วไม่เห็นว่าเอ๊ะผิวไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยเป็นดำๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีนะครับถ้าเก็บรักษาไม่ดีก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยสวยเนาะสวยจริงๆนะครับ โอเคสำหรับใครที่ รุ่นนี้สร้างประมาณ 100,000 องค์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเนื้อทองแดงนะครับ แต่ถ้าเนื้อเงินอะไรก็จะสร้างน้อยก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นไปอีกนะครับอันเนี้ย ตอนนี้น่าจะ ในตอนนี้ผมทำคลิปปีกุมภาพันธ์ปี 64นะครับก็ มูลค่ายังหลัก พันต้นๆอยู่นะครับพันกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ 2,000 แถวๆนั้นนะครับอยู่แถวๆนั้นอยู่ อนาคตผมคิดว่าราคาน่าจะขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าการจะหาท่าน รูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ในพระองค์เล็กๆจิ๋วๆเนี่ยมีน้อยมากนะครับหายากมากนะครับคือมีอีกทีก็เป็น ของ วัดสุทัศน์ซึ่งมูลค่าโอ้โหหลัก หมื่นไปแสนอะไรอย่างนี้แล้วครับซึ่ง ก็แพงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยผมเลยแนะนำว่าใช้แทน รุ่นนั้นเนี่ย ได้เลยนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกก็เป็นหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับซึ่งก็ได้รับถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีแล้วก็ครูบาอาจารย์ของท่านอีกหลายๆองค์ซึ่ง เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ในประเทศไทยก็ขึ้นชื่อว่าท่านเนี่ยปลุกเสก ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่เป็นรองใครนะครับแล้วก็ถ้าใครมองหาเรื่อง การคุณไสยการมนต์ดำกันผี การ ต่างๆสารพัดป้องกันอุบัติเหตุอันตรายหรือรวมถึง โชคลาภค้าขาย ทรัพย์สมบัตินะครับ ก็ ผมขอแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับถ้าใครอยากจะให้เด็กห้อยคออะไรอย่างเงี้ยครับก็รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่ง เบาๆองค์เล็กๆห้อยง่ายๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดชอบใจก็ควรกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ลองดูคลิปเก่าๆของผมนะครับผมทำไว้ น่าจะเกือบ50 คลิปแล้วลองติดตามรับชมกันดูนะครับว่าเผื่อมีพระดีราคาถูกมูลค่าสูง ผมใช้คำว่าพระดีราคาถูกพุทธคุณสูงแบบที่ท่านยังไม่รู้อยู่นะครับดูไว้จะได้แบบ พระที่เอาไว้ใช้เนี่ยก็จะได้แบบ ไม่แพงก็ไม่ต้องแบบกังวลอะไรมากนะครับแต่ว่าพุทธคุณที่หายห่วงก็ไม่ต้องกังวลเหมือนกันสรุปแล้วไม่กังวลเนี่ยไม่กังวลงงกันไปกันใหญ่โอเคแล้ววันนี้ผมสำหรับพระเครื่องก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ